คุณอะไรครับ
ผมชื่อวรวิทย์ครับ
คุณวรวิทย์นะฮะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
ครับอายุนี้สี่สิบสาม
สี่สิบ
ปีครับ
สี่สิบสามปีทำธุรกิจหรือเงินเดือนคะ
อืม
อ่าเงินเดือนครับผมอาจารย์
สี่สิบสาม เดี๋ยวพี่ต้องดูว่าจุดอายุตรงไหนนะ ปกติเนี่ย
อืม
อ๋ออยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
ครับอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับอยู่เมือง
ค่ะ
อืม
เจนีวา
ทำร้านอาหารนะเปล่าคะเนี่ย
ครับผมร้านอาหารครับ
เพราะมือคุณ
อืม
เป็นเจ้าของหรือเป็นขอหรือกินเงินเดือนคะ
เป็นเงินเดือนครับ <chuckles>
ค่ะ ชีวิตคุณเหนื่อยหน่อยนะ
คือ
ชีวิตคุณต้องมาในลักษณะของวิชาชีพ
ครับผม
ถูกต้องไหมคะ
วิชาชีพ ครับ
ถ้าคุณทำเงินเดือนในลักษณะเป็นตำแหน่งพี่ไม่มองไปจุดนั้น
ครับผม
อืม
นะคะ เพราะชีวิตของคุณต้องเหนื่อยนะถึงจะได้เงิน
ครับ ครับผม
นะ หรือก็ไปทำผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
เอ
ครั่บผม
อสี่สามน่าจะอยู่ตรงบริเวณ เดี๋ยวนะ พี่ดูก่อน น่าจะเจอเส้นใจแล้วเดี๋ยวนะ
อืม
จะถามพี่ว่าไงคะ
จะถามว่าเนี่ยครับคืออาชีพของผมถ้าเกิดไปในสายอาชีพแบบในเรื่องการนวดนะครับผมก็
อืม
ชีวิตคุณต้องไปในสาย
มีความสามารถทางด้าน ครับ
ในสายวิชาชีพแน่นอนค่ะ คุณไปทำ
ครับ
ถ้าทำเงินเดือนคุณไม่มีตำแหน่ง พอเข้าใจนะคะ
ครับผม
เพราะมือของคุณเนี่ยเป็นมือชีวิตที่ต้องสู้ชีวิตนะคะ ซื้อมาขายไปเป็นอะไรแต่ต่างประเทศมันไม่ได้ให้อะไรเยอะแยะ
ครับผม
มันต้องไปนวดก็ไปได้ ตอนนี้คุณเซ็งเรื่องร้านอาหารเหรอ
ครับผมโอ้ทำไมอาจารย์ทราบแล้วครับ
ก็คุณเจอเส้นใจอยู่นี่
โอ้
อืม
นะคะถ้าไปเป็นนวดก็ได้นะคะ
ครับ ตอนนี้ผมกำลังคิด
แต่นวดก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นวิชาชีพอะ
ครับผม
แล้วเงินทองต้องใช้ประหยัดนะ
ครับ ครับผม
นะคะ ต้องใช้ประหยัดหน่อย คุณเซ็งจะตายไปนะคะ ตรงนี้
ครับ
เป็นวิชาชีพค่ะ ทำไมไม่เรียนลายมือไปใช้ต่างประเทศ หาเงินง่ายและไม่ต้องเหนื่อยด้วย
ครับ
นวดน่ะเหนื่อยนะ
ก็ตอนนี้ครับตอนนี้ผมก็ศึกษากับอาจารย์อยู่ครับผมดูตลอดเลยครับตอนนี้
อืม
ศึกษาได้แต่คุณไป
ผมดู
คุณไปดูโดยจริงๆยังไม่ได้ เพราะคุณไม่ยังไม่มีการวัดมือนะคะ
ครับผม
เอ่อ ประเทศอะไรนะคะ เมื่อกี้ลืมอีกที
สวิต
ตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์ครับ
อ๋อ กลับ
อืม
ผมอยู่เมืองเจนีวาครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะหรือตอนนี้เขาไม่ให้กลับ
ตอนนี้ยังกลับไม่ได้ครับ
อ๋อ กลับไม่ได้
ครับผม
ก็เอาอะไรก็ได้เป็นวิชาชีพ
อืม
คุณอยู่ในร้านอาหารเป็นกุ๊กก็เปล่าคะ หรือเป็นผู้ช่วย
ครับเป็นกุ๊กครับเป็น
อ่า เป็นกุ๊กคงก็ได้วิชาชีพนี่ เออ
ก็ถ้าเกิดทำอาหารผมก็ชำนาญได้ทั้งทั้งสองอย่างครับนวดผมก็
เออคุณจะทำสองอย่างไหม
พอๆกันนะครับผมชอบอาหารอาจารย์
อ่ะ พี่ถามเลย
ครับ
เออ ถ้าอยู่
ก็เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ก่อนหน้านี้ผมก็เคยอ่าทำงานในร้านอาหารแล้วก็เวลาว่างผมก็ไปรับจ็อบนวดตาม
อ่ะแล้วคุณ
สถานที่ต่างๆนะครับ
คุณ แล้วตอนนี้คุณจะออกเหรอ หรือจะทำสองอย่าง
ก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็ยังชอบทั้งสองอย่างอยู่ครับถ้ายังไงก็ได้แต่ว่าผมจะมีทาง
พี่ไม่พี่ไม่ให้คุณออกนะ พี่อยากให้คุณทำสองอย่าง
อืม
ครับสองอย่างนะครับ
นะเพราะชีวิตคุณต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
ถึงอยู่เมืองไทย มาเมืองไทย ไปอยู่เมืองไทยมานานยังคะ มามา
ผมไม่ได้กลับเมืองไทยนานนะครับแบบตั้งแต่เจ็ดแปดปีครับเนี่ย
มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ผมมานี่ตอนอายุ อืมเมื่อปีสองพันสิบสี่อะครับผมกลับ
สองพัน
เมืองไทยล่าสุด
โอ้โฮ
สิบสี่โอ้
โอ้โฮ
แปดปีแล้วสิ
ครับแล้วทีนี้ผมก็มาทำธุรกิจก็เกิดไปไม่รอดครับตอนช่วง
แปด ธุรกิจคุณ
คือ
<laughs> ทำธุรกิจอะไรคะ
เปิดร้าน ตอนนั้นว่าจะเปิดร้านทำคาราโอเกะครับ ใช่
ไปเปิดร้านคาราโอเกะคุณก็พังอะทีเพราะเพราะว่าดวงของคุณเนี่ย
อ้าว ดูตรงไหน
วิกตอรี่มีแวบเดียวยังไม่ทันจะหายใจเลยลงแล้ว
เหรอครับ
เออคุณจะทำงานในลักษณะที่ลงทุนระยะยาวๆไม่ได้
ครับ
อืม
เอาเงินก้อนใหญ่ไปลงทุนเลิกคิดเลย
ครับ
บริวารคุณก็ไม่ดี
อืม
อ่าครับผม
นะคะ คุณต้องทำประเภทที่วิชาชีพ เช่น ทำลูกชิ้นก็ทำให้เก่งไปเลย นะ
ครับ
อ่า แล้วถ้าทำสเต็กก็ทำให้เก่งไปเลย
ครับ
แล้วก็เปิดเป็น
อืม
เอ่อ สเต็กของเราเป็นแบบว่าร้านไม่ต้องใหญ่ทำได้ไหม
ครับผม
อ่า แบบนั้นน่ะ ถ้าไปนวดอย่างเดียวเนี่ยพี่ว่ามันนวดกับไอ้นี่อย่างเดียว
ครับ
มัน มัน มันก็เป็นลูกจ้างเขานะ ขอโทษนะ นวดมันก็เป็นฟรีแลนซ์ได้ แต่ว่าทำไมไม่เปิดร้านหรือเปิดยากคะ ถ้าเป็นเปิดร้านสเต็กหรือทำ เดลิเวอรี่ อ่ะ ทำได้ไหมเล็ก
ผมก็ อยากผมอยากอยู่แล้วครับพอดีผมมาจมตอนที่ทำธุรกิจช่วงนั้นผมก็เลย
ๆ ช่วงไหนคะ
นานเลยครับตอนนี้
ทำมากี่ปีแล้วคะ
ช่วงที่ เมื่อก่อนที่จะเอาเงินไปลงทุนตอนอายุเอ่อ
อืม
เมื่อพศสิบหกแล้วครับสิบหกสิบประมาณพศสองพันสิบหกนะครับช่วงนั้นนะครับ
คุณไปลงทุนอะไรคะ ไปลงทุนอะไร
ก็ที่ว่าจะเอาลงทุนเดินเรื่องเอาลานนี่แหละครับได้ทีนี้คือไม่ผ่านนะครับก็เลยชีวิตก็เลยจมตั้งแต่ตอนนั้นมา
อืม เงินคุณหายากนะ ต้องประหยัด ไปดูมือซ้ายหน่อยค่ะ
อืม
นะคะ ตอนนี้ อ่า ต้องพยายามมีวิชาชีพต้องเก่งให้ได้ นะ
อืม
ครับผม
ชีวิตคุณต้องเหนื่อย
ผมอยากไปเรียนกับอาจารย์อยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวเกิดว่ามีโอกาสได้กลับเมืองไทยเดี๋ยว
ค่ะ มาเรียนตรงนี้มันจะสบายกว่า
จะไปเรียนอาจารย์
นะคะที่นู่นเขาหมอดูเขาดูกันเท่าไหร่คะ
ครับผม ไม่มีครับที่นี่หาไม่ค่อยเจอ
อ้าว เหรอ โอ้โฮ
อ้าว ดูดวงไม่มีเหรอ
โอกาสเลยนะเนี่ย
ดูดวงมีไหมคะ
ครับไม่มีครับไม่มี
อ๋อ แล้วคนไทยก็อยากดู แล้วถ้าไปพิมพ์ลายมือนะฝรั่งชอบเลย
โอ้โฮ
สบายเลย
โอ้ขนาดที่พอขนาดผมดูแบบว่าไม่ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่ผมก็ศึกษามาไม่ได้ก็จะดูดูพอแต่ผมก็ดูแค่ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนแค่นั้นนะครับว่า
อ้าว แล้วให้เขาใส่
คือ
ให้เขาใส่พานให้สิ เขาใส่ให้ไหมล่ะ
ไม่มีผมยังไม่มีครูเลยครับอาจารย์ผมยังไม่ได้เรียนเป็นหลักๆกิจจลักษณะเนี่ยผมก็ดูแบบ
อ่าเดี๋ยวมาเรียนเลยชัดเจนนะ
อืม
นะคะอ่าโอเคลายมือไม่สวยนี่แหละ
ครับผมครับผมเลย
เหมาะสำหรับเรียนลายมือ ขอโทษนะที่พี่พูดตรง
ครับผมใช่
ช่วงนี้อย่าไปลงทุนอะไรไม่ได้นะ อ่า ลงทุนอะไรไม่ได้ห้ามเด็ดขาดนะ
ครับ
เจอเส้นใจแล้ว
อืม
นะคะ ร้านอาหารไม่น่าจะออกนะ
ครับผม
แต่เอาเวลาหยุดไปเรียนเสริม
อืม
นะคะ
ครับผม
คือไม่มีการลงทุนอะไรทั้งสิ้นทำไม่ได้ค่ะ
ครับ
อืม
อ่า โอเคนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมือวันไอ้มือด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับ
ก็เนี่ยด้านซ้ายว่าไงคะ
อ๋อเนี่ยครับเส้นชีวิตคู่ที่อาจารย์บอกว่าใช่คู่ เนี่ยตัวนี้ตอนนี้มีปัญหาอยู่ครับ
อืม จุดนี้
ใช่คู่คนนี้หรือเปล่าที่จะเป็นคู่ชีวิตจริงคนที่
เออ แล้วตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวนะพี่ถามเลยว่า ตอนนี้ยังไม่มีแฟนเหรอ
เออ คือใช้ชีวิตแต่งงานครับแต่ว่า <chuckles> แยกกันอยู่ครับตอนนี้
อ่ะทำไมล่ะคะ ทะเลาะกัน
อืมอยู่คนละที่อะครับแต่ก็เลย อยู่อีกเมืองหนึ่งอะคนละเมืองครับไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็เลยเกิดการได้ว่า เนี่ย เขาก็อยากถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันคือจะหย่าดีไหมครับหรือว่าจะใช้ชีวิตโสดไปดีกว่า
อ่าคุณตัดสินใจเองแล้วกันแต่พี่มองว่ามันไม่เป๊ะนะ พี่พูดแค่นี้แล้วกันมันไม่เป๊ะอ่ะ
ไม่เป็นใช่ไหมครับ อ่า
ตัดสินใจเอาเอง
ครับผมได้
มีโอกาสที่จะแยกกันอยู่มีโอกาสที่เลิกกันแล้วกันสูง
โอเคครับ
คุณตัดสินใจเอา
ดูดู
โอ้โห
เอง
ดูดูจากเส้นอะไรฮะ
ถ้างั้นคงจะไปตามอยู่แล้วกัน
เพราะเส้นตรงนี้มันวิ่งชน
เส้นคู่ครองนี่นะฮะ
อ่ามันวิ่งชนมันไม่ได้นั่นคุณเขาเขาก็อึดอัดอยู่ตอนนี้
มันวิ่งออกมา
ใช่ป่ะ
ครับ
อืม
ครับผม <chuckles> ก็อยู่แบบว่า
อึดอัดอยู่
<chuckles>
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนบ้านของคุณเนี่ยตอนเนี้ยอยู่บ้านใครคะ
เป็นบ้านของบริษัทนะครับตอนนี้ก็เนี่ยคือมีปัญหาครับสิ้นเดือนนี้คือผม
กำลังจะย้ายบ้านป่ะ
ครับผมต้องย้ายออกสิ้นเดือนนี้พอดีเลยครับ
อืม
อ่าจะย้ายเร็วๆนี้แหละ
อาจารย์
อ๋อตรงนี้เหรอฮะ
ค่ะ
มีเส้นโยกย้ายด้วย
นี่ไงเสาย้ายแล้ว
อ่าฮะ
อืม
อืม
ย้ายด้วยความไม่เต็มใจนะ
ครับ ใช่เลยครับอาจารย์ก็อยู่แบบ
จะย้ายไปไหน
<chuckles> ช่วงนี้คือแบบ ก็ที่ผมยังไม่มีที่อยู่เลยครับคือบริษัทมันหมดสัญญาการเช่าพอดีครับแล้วนี่
แต่แต่คุณทำงานอยู่กับเขาทำงานอยู่กับบริษัทใช่ไหม
ก็คือตันหมดเลยตอนนี้ผมก็ยังไม่ ไม่ครับบริษัทนี้คือเป็นบริษัทเก่าที่ผมเคยทำงานอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ ก็ก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ที่เขาก็เปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วบ้านหลังนี้ที่ผมเคยอยู่กับเขาเนี่ย
เดี๋ยวย้ายแน่นอนค่ะ
เขาก็เลยจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน
ย้าย
ย้ายแน่นอน
ย้ายแน่นอน
ถ้าเกิดย้ายไปเนี่ยชีวิตผมจะดีขึ้นไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่ตอนนี้ไม่ค่ะ
<chuckles>
นะคะออกจากงานไม่ได้อยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้น
อืม
อ๋อครับผม
นะคะถ้าทำเสริมได้ตอนนี้ไปไหนไม่รอดเซนามิกำลังมา
อืม อืม
โอเค
เราเราอีกปีปีครับถึงจะฟื้นได้ครับอาจารย์ ผมจะได้ตั้งตัวได้เดี๋ยวจะหาอาจารย์
จนกว่าโอ้ย จากตรงนี้วัดตรงนี้ไปประมาณ สามสี่ ปี
สามสี่ปี
ทำเสริมได้ออกไม่ได้
อืม
อ๋อครับผมได้
โอเคโอเคไหมไม่ลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะ
อืม
อ่ะขอโทษนะที่พูดตรงค่ะ
ครับผม ครับผมผมเนี่ยผมจะได้ตัดสินใจได้ตรงนี้สักที
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณ
อ่าโอเค
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับครับครับอาจารย์เดี๋ยวจะกลับไปเรียนนะครับ
อืม โอ้โห
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณ
โอ้
ครับผมครับ
ค่ะ
โหนี่ขนาดตาปลือๆง่วงๆนะพี่พัชนี เล่นเล่นเป็นฉาดๆๆเลย
ถ้าเป็นถ้า